แกะกล่อง นี่ ยังไม่ได้แกะนะกำลังกำลังจะแกะนึกได้ถ่ายวิดีโอก่อนเนี่ยแค่ผ่าไว้เฉย นี่ยังไม่ได้แกะตรงนี้ยังไม่ได้แกะ อ่ะ จับหน่อยดิ ถ่ายดูเวลากูจะแกะเผื่อว่าแกะออกมาแล้ว มันมีปัญหาเหมือนของสมโพธิไง นี่แกะมาปั๊บเจออย่างนี้ปุ๊บ มีกาวมาหนึ่งหลอด ดม ยังไม่ได้ เสร็จปั๊บ นี่ แกะซองจอก่อน แกะเลยนะครับเนี่ยสดสดดูที่มือซูมที่มือหน้ากูไม่ต้องซูม สมอง
ใหม่เปล่า
ชืบ แกะมาโอเค สภาพภายนอกโอเคแต่เดี๋ยวไปลองก่อน โอเค วาง